ครับ พบกับผมช่างโอเหมือนเดิมครับ เมื่อคลิปที่แล้วเรา ถ่ายดูตอนผ่าเกียร์ของอีซูซุดีแม็ก ไปนะ คลิปนี้ก็เราจะมาว่าถึงเรื่องสาเหตุ ได้จริงๆของมันว่ามันเสียเพราะอะไรมีวิธีวิเคราะห์วิจัยอย่างไรอาการอย่างนี้ จุด จริงๆของมันเกิดจากอะไรเสียใจเพราะอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะ วันนี้ก็เพิ่งล้างเสร็จรอประกอบ ก็เลย ดึกละเที่ยงคืนละก็เลยจะถ่ายให้ดู สาเหตุที่เจอก็คือ สาเหตุก็คือชุด คลัตช์นี่เกียร์3ไม่กับเกียร์2นะสองชุดนี้ แล้วคราวนี้เรามาดูสาเหตุมันเกิดจากอะไร รถตัวนี้ดีแม็กตัวนี้มันปีเกียร์จัดโก้ไม่ใช่อาซีนะเกียร์จัดโก้ก็น่าจะอยู่ประมาณไม่กี่ปีอะไม่ถึง10 ปีโอลิงคงจะไม่แข็ง ถามดูโอลิงแข็งไหมก็ไม่แข็ง กองตันไหมก็ กองขนาดมือมาหานี้ยังไงก็ไม่ตัน นะฮะ แล้วมันไหม้ได้ยังไงเกิดจากอะไร อันนี้คือการวินิจฉัย อันดับแรกเลยไอ้เกียร์ตัวเนี้ยไอ้โก้รุ่นใหม่เนี่ยมันไม่มีสาย kick down ละคือไม่มีสาย lock up kick down ละมันใช้ระบบไฟฟ้าควบคุม แล้วก็ต้องมาเล็งถ้ามันทำไมมันไหม้แค่2กับ3 4ไม่ไหม้1ไม่ไหม้ถอยไม่ไหม้แต่เพราะอะไรเนี่ย ถ้าเหลือเต็ม มันก็ต้องมีเหตุผลของมันนะแล้วก็มาวิเคราะห์ดู อันดับแรกเลยเราต้องมองชุด บาร์บอดี้ก่อนเลย นะตัวแรก เพราะอะไร การทำงานของเกียร์ automatic มันทำงานเป็นชุด ต้องมองให้เข้าใจกันว่าอย่างมุด solenoid เนี่ย6ตัวเนี่ยมันคืออะไรบ้างอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ไอตัวนี้คือ solenoid เขาเรียกว่าเกียร์1เกียร์ต่ำ ชุดเกียร์ต่ำถ้ามันมี4เกียร์ก็ผ่าครึ่งก็เป็น2 1กับ2คือตัวนี้ควบคุม ไอตัวนี้เกียร์สูงก็เป็น3กับ4ควบคุม นี่คือ lock up นะอันนี้เกียร์ถอย อันนี้เป็นตัว control ควบคุมตัวหลัก ถามว่ารู้ได้ไงมันเขียนบอกไว้เนี่ย0 B B คือเบรกเบรกชุดนี้คือเบรก เบรกเบรกเบรกเกียร์2เกียร์4เบรกขึ้นกันต่ำต่ำด้วยสูงด้วย อันนี้ก็คือตัว มันไม่เขียนก็เป็น lock up อันนี้ G อันนี้ R ถอยหลังอยู่แล้ว ตัวแยะ ฮะ ปัญหาที่ผมเจอ อันนี้ก็ thermo อยู่นี่อันนี้ไม่ใช่ thermo switch นะ ไม่ thermo ของร้อนอันนี้คือ เป็นตัว pressure วัดแรงดัน ไอตัวนี้ จะวัดแรงดันของเกียร์ต่ำ ไอตัวนี้ วัดเกียร์สูง ไอตัวนี้ถอยหลัง นี่จุดถอยหลัง ปัญหาคืออาการที่ว่าชุดเกียร์3 เกียร์2ไม่เพราะว่า อันดับแรกเลยคือต้องเป็นการเสียที่โซนอยแน่นอนผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้น เพราะว่า อาการมันคือ หนึ่งมา หนึ่งมาปุ๊บขึ้นสอง มันจะมีเบรกเกียร์ต่ำอยู่เบรกชุดเกียร์2เกียร์4ตัวนี้เรียกว่าเบรก2 4พอขึ้นรอบมันสั่งการตามรอบ lock up จะสั่งการตามรอบมันจะมี pressure วัดแรงดันสั่งการตามรอบ เพื่อให้ไปทีละขั้นตอนเป็นทีละเกียร์ละเกียร์ไป ในเมื่อถ้าเกิด ตัวเนี้ยคือวัดดูแล้วตัวนี้มันเสีย คือเสียยังไงคือค่าไม่ได้นะ ค่าไม่ได้ มันไม่ถนัดแป๊บหนึ่งมือหนึ่ง อึ๊บเจ็บ ปั๊บ อันนี้ขึ้น14นะ แล้วดูตัวอื่นเหมือนกับตัวนี้ไล่ ขึ้นเท่าไหร่ เสียบยาเข้าด้วยสิ ไม่ถูก อันนี้ 0.3 นะครับ ตัวนี้ เราก็ไล่ไป พอจับพอวัดค่าแล้วมีตัวแรกชอบเสีย แล้วก็เสียจริงว่าแล้วก็ไม่ 2กับ3อันนี้เป็นไอ้นี่เป็น lock up แล้วก็ดูที่เหมือนกันเนี้ยเอาไล่เทียบค่าอันนี้3ตัวเนี้ย ค่ามันเท่ากัน เราก็วัดดูมันเท่าไหม อันนี้3ตัวนี้ ไม่ถูก เนี่ย3มาดูตัวนี้ 16 15 16แสดงว่าตัวนี้มีปัญหาละ พอมีปัญหาปุ๊บมันทำงานไม่เต็มที่มันเลยมันเปิดโปโลน้ำมันออกได้น้อย มันก็เกิดการค้างการอั้นเกิดขึ้น นะมันไม่เต็มทันทีพอไม่เต็มไม่ชุดไปเกียร์สี่พอขึ้นพออัดเกียร์สามปื๊ดรอบขึ้น ตัวนี้สั่งการให้ เอาเกียร์สี่ทำงาน แต่เกียร์สี่บอกน้ำมันยังไม่มาเลยครับอัดเพราะตัวนี้ปล่อยไม่หมดปุ๊บเกียร์สี่ค้างอยู่ อัดรอบสูงเกียร์สี่เข้าไม่ได้ทำไงครับ ก็ต้องลงมาเกียร์สาม พอลงกระแทกปักปักปักเข้าก็เกิดการ ดิดเดอะบุก มันก็ไม่เหลือ อันนี้คือการวิจัยเบื้องต้น คือพอ O-ring มันไม่แข็งกองไม่ตันก็ไปที่ไฟเช็คแล้วเจอตัวนี้ แล้วเกิดถามว่าชุดซ่อมเนี่ยอะไรเงี้ยชุดซ่อม ผ้าใหม่หมด ถ้าถามว่าเปลี่ยนเงี้ยจบไหม ถ้าไม่แก้ตัวนี้ เปลี่ยนอย่างนี้ไม่แก้ตัวนี้ ก็เหมือนเดิม นะบางทีเราเปลี่ยนซ่อมไปที่มีปัญหาเกียร์ออโต้ถามว่าซ่อมยากไหม ไม่ยากหรือมาไงก็ใส่ไปงั้นแต่ถามว่า คุณแก้ถูกไหม ถามให้รื้อประกอบใครก็ทำได้รื้อไปคือไงประกอบงั้นถามว่าคุณต้องวิจัยถูกว่ามันเกิดจากอะไร ทำไมอยู่ๆมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะกองตันตันมันทำไมถ้าเกิดกองตันทำไมทุกตัวอื่นไม่เป็นไม่ตัน ไม่เป็นพังไม่ไหม้ อาการที่นี้เราคือเราต้องวิจัยต้องอ่านให้ลึกๆไม่ใช่โอ้ใครจะเปลี่ยนเอ้ยนี่เสียผ้าไหมก็เปลี่ยนผ้ากระจกมันบางทีมันไม่จบนะครับ อ่านงานตีกลับได้นี่คือปัญหา ผมพยายามศึกษามัน ตลอดว่า ตั้งใจทำมันจะรู้มันจะสอนเราเอง อย่างเงี้ยคือตัวนี้เสีย แล้วทำไมเราต้องแก้ไขตัวนี้แก้ซ่อมได้ไหมเปลี่ยนหรือซ่อม ถามว่าผมซ่อมได้ น่าจะไอตัวนี้มันสัมผัสไม่ถึงกันอาจจะร้อนจะละลายทำงานบ่อยใหญ่ตัวนี้ทำงานเป็นตัวหลักไง คือออกตัวทุกคันก็ต้องใช้เกียร์หนึ่งนี่คือตัวต่ำเกียร์ต่ำ ควบคุมเกียร์ต่ำ ต่ำเบรก2 4 ล็อกอัพสูงถอยแล้วตัวนี้ตัว control unit หลัก เอาผมถามโอ้โหแม่นจังรู้ได้ไง ก็ผมมีคู่มือ ไม่ใช่มั่วสุ่มเราก็มีคู่มือเราก็ต้องดูคู่มือ คู่มือเป็นปึ้ง มัน ไม่รู้ก็ต้องหาไม่สูงก็ต้องขย่งไม่เก่งก็ต้องขยันคนเรามีไม่เหมือนกัน นะ ก็ นี่คือคร่าวๆที่บอกผมก็ พยายามทำพยายามบอกกันเรื่อยๆครับไม่ได้ห่วงวิชาแต่บางทีก็ แล้วแต่จะคิดกันนะผมว่าผมทำทำไมบอกทำไมมันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ราว คือก็อยากให้รู้กันบ้างว่าของ ผมคือเป็นเขาเรียกอะไร วิทยาทานความรู้ที่ว่า ให้ไม่ต้องหวังผล หรืออย่างเงี้ยผมมีคนถามผมบ่อยวันนี้ก็ YouTube บอกรู้จักผมได้ไงบอกรู้จักจาก YouTube ถามผมมาผมก็บอกไป ขนาดถึงว่า ซ่อมเกียร์หรือเกียร์แบบไม่รู้เรื่องรู้ราวหรือเกียร์ทำไม่ได้โทรมาถามเอา มันไม่ใช่ของง่ายขนาดนั้นเห็นผมทำง่ายๆไม่ใช่ง่ายผมศึกษา บางทีผมก็บอกไม่หมด บางทีมันก็มันไม่ใช่อ่ะคือ คนต้องเป็นช่างอย่างนี้ทำได้พื้นฐานต้องมีการวิเคราะห์ ไม่ใช่ว่าผมรู้จับปัจจัยได้ขันไม่ใช่อย่างนั้น อย่างเงี้ยไอ้ปั๊มปึ๊มเนี่ยมันเรื่องมีกลับเรื่องกลับด้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องวิเคราะห์ดูสปริงมีหน้าที่อะไรทำไมแข็งอ่อนทำไมสปริงไม่เท่ากัน ทำไมอันนี้ใหญ่ อันนู้นหนาทำไมไม่เท่ากันลูกสูบมันก็ไม่เหมือนกัน นี่อันนี้เล็ก แล้วก็วิเคราะห์หน้าที่แรงอัดแต่ละตัวละตัวมันไม่เท่ากันเพราะอะไร ความนิ่มนวลระยะเพจระยะผ้า ดูแรงกระแทกของมันนะครับ งอขนาดเนี้ย ไม่ธรรมดา มันกี่กิโลเข้าไป แรงอัดของน้ำมันอ่ะมันเยอะมาก แทกตับตับตับจนบี้ผ้าไหม้หมดคันนี้ อันนี้คือการวินิจฉัยคันนี้ต้องมีการไฟโชว์ขึ้นมาแน่นอนเกิดขึ้น นะ ถ้ามี อย่างเงี้ย ระบบไฟฟ้าควบคุมเนี่ย อันดับแรกเลยเราหาสาเหตุไม่เจอ แต่ฟันโทว่าเอ้ยถ้าโอลิงขาด อันนี้ผมรื้อมาแล้วมันไม่ขาดอันนี้ไม่ได้เปลี่ยน ผมที่ค่อยเปลี่ยนในนี้คือนี่ชุดนี้ จะมาชุดใหญ่กองผมก็เปลี่ยนทำไม แต่นี่ผมไม่ได้เอาเพจมาเพราะว่าคิดว่าเพจไม่เป็นไรแต่ที่ไหนได้โอ้โหโดนไปหลายแผ่นเลยต้องสั่งอะไรอีกรอบนึง นะมันจะเงี้ยมันมาชุดใหญ่จัดเต็มมันคือทีละจบ ไม่รู้เปลี่ยนมันคือจบนี่คือเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ถามว่าจบตรงไหน ถ้าจบคือ คุณต้องแก้ตัวนี้ ถ้าผมไม่แก้ตัวนี้ไป จบที่ผมจบชีวิตแน่คืองานต้องตีกลับแน่นอนอยู่ได้ไม่นาน เราก็ทำมันก็อยากได้ดีครับลูกค้าได้ดีเราได้ดีก็ดีใจ งานเราก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆคือเราไม่เสียชื่อเสียงหายากแต่ทำมันก็อยากให้มันเสีย พยายามศึกษาเงี้ย นะ นี่ไอ้ตัวนี้สำคัญไหมอย่างงี้เนี่ยปอกพลาสติกเนี่ยไอ้พวกนี้ผมมันมาชุดซ่อมอยู่แล้วที่สั่งชุดใหญ่เพราะอะไรมันมาเงี้ยตลอด เราไม่ต้องแก้ไขเนี่ยบางทีว่าอุ้ยเนี่ยโอลิงเนี่ยถามว่าใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ใช้ได้อยู่แล้ว เนี่ยไม่แข็งด้วย อ่อนนิ่มๆดึงๆเลยเปลี่ยนแค่ผ้าคลัตช์กับชุดนี้จริงถ้าผมจะเปลี่ยนแค่ผ้าคลัตช์ชุดนี้กับชุดนี้ ผมปานเงินสบายๆเลย ไม่ต้องลงทุนเยอะเลย ชุดซ่อมผมไม่ซื้อเลยเพราะมันไม่เสีย แต่ถามว่าผมซื้อทำไมคือใจเขาใจเราครับ เหมือนอาจารย์นพดลกิมทองก็บอกว่าซื้อกินไม่หมดคนกินไม่นาน ผมคนใส่ผมเป็นคนอย่างนั้นถามว่าเกียร์ลูกนึงผมได้กำไรเท่าไหร่ผม 5,000 คือค่าแรงยืนพื้นผมอยู่แล้ว แล้วออกมาสภาพนี้ครับ ไม่ได้ทำแบบหลักหูตาทำงานมันออกมาช้าจริงแต่ผมของานเนียนคือทีเดียวจบ ผมจะเป็นงานคือ ทำแบบอยู่กันยาวๆอย่างนี้เลยดีกว่าเอาวัดกันยาวๆคุ้มไหมมันไม่คุ้มหรอกเขาเหนื่อยอะถามเหนื่อยอดหลับอดนอนเหนื่อย นี่เหลือเกียร์ไอ้นู่นอันนี้เพิ่งเสร็จ โซต้าเพิ่งเสร็จไป 5A เหลือนู่นอีกลูกหลังมอไซค์ J31 ก็เข้ามานานแล้วแต่คือนั้นเขาขอไม่รีบแล้วกันผมงานผมก็ไม่ไหวแล้วเหนื่อยอ่ะ ผมก็ตกด้วยแล้วกลางวันรับโทรศัพท์อีก หลายอย่างเหลือเกิน นะมันก็ ช่วยกันไปคืออันไหนที่ว่า ผมก็เต็มใจช่วยทุกคนนะใครถามมาผมก็บอกหมดแหละ น้ำใจคนเรามีน้ำใจ นะ ความรู้เลยมีได้ก็มีแต่ก็จริงๆผมรู้เยอะกว่านี้แต่มัน จะอธิบายไงให้หมดล่ะ นะมันไม่หมดหรอกมันก็งานมันจะสอนเราเอง ต้องศึกษาถ้าติดขัดตรงไหน ผมไม่เก่งหรอกแต่ถ้าถามผมเท่าที่ผมบอกได้แต่ว่า บอกเป็นแค่แนวทางครับไม่ได้บอกให้ชี้ชัดว่าให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้คือบอกเป็นแนวทางแล้วคิดเอาเองเพราะผมไม่เห็นหน้างาน จากทุกท่านที่ถามมาเนี่ยถามว่าช่างโออย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยบางทีผมไม่เห็นหน้างานเลยหน้างานเป็นยังไงก็ไม่รู้ เกียร์บางรุ่นผมไม่เคยทำด้วยซ้ำไป แต่ผมแค่บอกหลักการทฤษฎีของมันเป็นงี้คุณก็ต้องไปวิจัยเอง นั่นคือความจริง นะแต่ผมก็จะได้พักผ่อนแล้วเพราะว่า แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก่อนไปก็อาจจะพุทธสมองกล สมมติเราไม่รู้เราถอดออกมาเนี่ย ดูก่อน เดี๋ยวผมก็แก้ไข เราถอดออกมาปุ๊บมาเราไม่รู้เราดึง เราคว่ำเงี้ย ปุ๊บเราไม่รู้อะไรอยู่ไหนเงี้ย แล้วเราถอดเราดึงขึ้นมาถอดปุ๊บ มันร่วง ไอ้พวกนี้มันร่วง ไอ้พวกเศษสปุงปิงอะไรมันร่วงแล้วเราไม่รู้อยู่ไหนแล้วเราจะมีวิธีการยังไง ถ้าเราไม่มีคู่อย่างเงี้ยร่วงปุ๊บ กระจายเงี้ยอ้าวอะไรอยู่ไหนวะเนี่ย ลูกปืนมีกี่ลูกเงี้ย แล้วใส่ไงถูก ผมไม่ได้ดูเงี้ยเก็บมาร่วงก็ก้องรูกับพื้นเงี้ย แล้วทำยังไงหลักการทำไง อันนี้มันอยู่ฝั่งนี้เราดู ลักษณะมันลูกปืนนับลูกปืนกันมีกี่ลูกแล้วก็ไล่ดู นี่ขึ้นเป้าลูกปืน อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ เราก็ไล่ดู ไอ้อย่างเงี้ยมันแตกต่างเขา มันก็มีลูกพลาสติกอยู่เม็ดนึง เดี๋ยววันหลังค่อยบอกเพราะว่า มันเยอะ เอาทีละขั้นตอนวาล์วดีดต้องเคลียร์ดีดเป๊ะทุกตัวถ้าตัวไหนติดขัด ทำการแก้ไข ก็สกปรกบ้างนี่สกปรกบ้างแต่โอ้โหล้างน้ำมันดำปีเลยหมดน้ำมันไป5 ลิตร โอเคครับ ก็ตามนั้นครับฝันดี ความรู้เหมือนเดิมก็จดจำกันเอา เพราะผมบอกไม่ได้หมดอ่ะบางทีกลางวันผมทำงาน เล่นนอนใต้ท้องรถโทรศัพท์ดังก็วิ่งออกมารับโทรศัพท์ ครับบางทีคนบางคนก็คุยนานเหลือเกินเอาเนื้อไม่เอาน้ำคือไม่ต้องสาธยายคุณมีปัญหาตรงจุดไหนไหนเอาตรงนั้นมาเลยเดี๋ยวผมจะปุ๊บปุ๊บให้ไม่ต้องโอ้โหย้อนความตั้งแต่ขับรถออกจากบ้านมันไม่ใช่มันคือผมก็มีงานทำเรื่อง ไม่ไหวโอเคนะครับช่วยกันไป อันดีครับผม